จ๊ะเอ๋ นี่คือภาพเอแคลร์ ที่ทำเมื่อวานนี้ เป็นไงใช้ได้ไหมคะ มันไม่บอกตรงแป้ง สูตรอะของเขาคงจะดีแหละ แต่ว่าวิธีทำของเรามันไม่ดี ก็เลย disappointed นิดนึง เห็นไหม กินหลายอันแล้วล่ะ กินจนหนำแล้วลืมว่า เอ้ย เฮ้ย ยังไม่ได้เอาลง ไม่ได้เอารูปลงเลย ก็เลยจัดซะหน่อย ก่อนที่จะหมด แต่จริงๆไม่หมดหรอก กำลังฝึกทำแป้งอยู่เนี่ย ฝึกทำชูครีม ฝึกทำชู เพราะว่า มันทำยากมากเลยนะ มันไม่ใช่ว่ายากหรอก มัน มัน มันอยู่ที่การฝึกฝนมากกว่า แล้วไม่ค่อยได้ practicing มันก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ ออกมาแบนอะแบนตั้งแต่แล้วเมื่อเช้านี้ทำสูตรใหม่สุด ใช้น้ำมัน ซึ่งน้ำมันเยอะมาก เขาบอก พองจริงกลวงจริง แต่พอเอาออกจากเตาไม่รู้ทำไมมันยุบอะ ยุบแบนเลยนะ แบน แบนตั้งแต่อะ <laughs> ดูดิ เห็นไหม จริงๆแล้วมันต้องฟูขึ้นใช่ไหม ขึ้นอย่างนี้ อันนี้โหแบนตั้งแต่แล้วมันจะมีร่องรอยแล้วว่ายุบ แต่ข้างในกลวงขอบอกกลวงมากเลยนะ เอออยากจะเปิดให้ดูเปิดไม่ได้ แหละไม่เข้าใจอ่ะว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ แต่อันนี้ใช้แป้งเค้กนะ คือสูตรสูตรใช้น้ำมันเนี่ยจะใช้แป้งเค้ก แทน เพราะว่าสูตรมันบอกไว้อย่างนั้น แต่ว่าไอ้อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยทั้งหลายเนี่ยที่ใช้อะ ใช้น้ำมันเหมือนกัน แต่ว่า ก็คืออัตราส่วนของเนยเท่าไหร่ก็ใส่น้ำมันแทนไปเท่านั้น เออ แล้วดูสภาพสิ อันที่ทำแรกๆออกมาดีกว่าอันที่เราตั้งใจซะอีกอะ โอเค แค่นี้แหละ กินก่อน กินแล้วนะ กินแล้วก็กินอีก แต่เดี๋ยวจะทำแบบใหม่ จะทำเป็นชูนี่แหละ คือเดี๋ยวลองฝึกไปเรื่อยๆเนาะ คือมันจะเยอะแล้วอะไรแล้วมันจะเยอะ อย่างเช่นในนั้น <laughs> แหละ แล้วทีนี้มันเยอะก็จะเอามา ใส่ตีทูน่าน่ะ ตีทูน่ากับครีมสลัด แล้วก็ใส่ แครอทซอย ไม่ซอยสับเลยแหละ เนาะ มาทำเป็นแบบเหมือนทูน่าแซนด์วิช ทำเป็นไส้มันอะเออ มาใส่ ข้างหน้าแล้วผักชีแปะ โอ้ท่านะ สวยนะ โอเค แล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะ ทำลายละเที่ยวหน้า